เดี๋ยวน้องเขียนชื่อพี่แล้วส่งไลน์มาให้พี่ได้ไหม
อ่าได้ได้ค่ะ
จะดูว่าน้องเขียนชื่อพี่ถูกหรือเปล่านะคะโอเคอ่ะ
ได้แล้วเลยนะคะอ๋อ
Mon prénom นะคะเอกเพชรรัตน์ P E T C H A R
อ๋อ
A
อ่าโอเคค่ะ
T ภาษาคือคนฝรั่งเศสชอบเรียกว่าเพชรชาคัต เพชรชาคัตเพราะว่ามันลงด้วยแอร์เขาก็เลยอ่านเป็นคัตนะคะแต่จริงๆมันเราเราอ่านเป็นเพชรรัตน์เนอะอ่านไม่ได้เขาอ่านรอเรือไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเค วิชาคัตอ๋อ
ชื่อพี่ก็เลยเพี้ยนไปเลยนะคะอ่ะให้พี่ซ้ำ <laughs> ให้พี่ซ้ำไหมคะหรือว่าได้แล้วเนาะ
<laughs> โอเค อ๋อหนูส่งไปแล้วไม่รู้ว่าถูกไหมนะ
ตกไปแล้วเหรอ
ในไลน์ใช่
อ่าใช่แล้วค่ะถูกต้องต่อไปนามสกุลของพี่จะยาวหน่อยนะคะอ่ะ
โอเคได้
<laughs> Mon nom de famille est เผ่าสิริพงศ์
โอเคค่ะ
P
โอเคค่ะ
H
อ่า โอ้
R
โอเค โอเค
O
โอเค
S I R I
โอเค
P H
โอเค
O N
โอเค
G
J
ค่ะ
อืม
ยาวมากเลยเผ่าสิริพงศ์ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ได้คะแนนเต็มสิบ <laughs> เขียนชื่อถูกโอเคเรายังไปต่อกันได้
โอเค
<laughs>